受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเข็มขัดแทงท็อปมาสเตอร์ประกายแสง NuTTy นะฮะมาแล้วครับอาวุธเฉพาะของแทงท็อปมาสเตอร์เซตหยองเรา เข็มขัดแทงท็อปครับ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับเข็มขัดนะ เพิ่มความสามารถ อะไรให้แทงท็อปมันเก่งได้ขนาดนี้นะครับ มา ตอนนี้ตีสี่เลยฮะ แต่ว่าใน นาฬิกาในในเกมมันเป็นตีห้านะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ในเกมมันเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะครับผม มา วันนี้ผมจะจัด อาวุธเฉพาะแทงท็อปมาสเตอร์ ให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะครับ เออ เดี๋ยวนะ อัญเชิญเฉพาะนี่เลยฮะ แล้วผมมีตั๋วดำอืมหกสิบหก หกสิบหก เดี๋ยวผมต้องขอซื้อ ขอซื้อเพิ่มอีก อีกสี่อ่า ใช้แบงค์พอดี แปดสิบแปด ผมซื้อเลย ป้าไป เจ็ดสิบ อืมไป ไหน ดูซิ สัมผัสใหม่แห่ง Ultimate Skill จะเป็นอย่างไรปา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 ตุ้ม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 แล้วก็ตัวเข้าไปบัมกับอีกหนึ่งทีเป็นไง ถ้าราชาทะเลลึกมันอัดกับเทิร์นบัคเคิลอันนี้คือเอาเอาเวทีมาทุ่มโพเดียมเลยนะ เออ อันนี้คือทุ่มโพเดียมเลยนะ <laughs> โอ้โห มา สุ่มกันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะครับ ไป ตรงนี้ปึ๊บไป ตรงนี้ขอเศษเยอะๆโอ้โห ถ้าพูดเศษแล้วขอเศษม่วง ขอเศษม่วงปึ๊บมา อืออุปกรณ์สีส้มก็ยังดี อุปกรณ์สีส้มก็ยังดีอีมีเศษแทงท็อป ซึ่งไม่อยากได้สีเหลืองไง คือทำห้าดาวไปแล้วไง อยากได้สีม่วงฮะ โอ้โห ไม่มาเหรอเนี่ย Hammerhead มาสามอือไม่มาเหรอครับเนี่ย โอ้โห เศษแทงท็อป เออ อยากได้สีม่วงแบบนี้นะครับผม เพิ่มไป เดี๋ยวเรากดเพลินๆเลย อ่ะ จบครับ เรียบร้อย ปึ๊บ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 อ่ะ รับไปครับ skin แผ่นฝึกฝน อ่ะ กล่องเลือก กล่องสุ่มวิจัย กล่องเลือกโซ มา เข็มขัด เสื้อกล้ามนะครับผม วัสดุจำเป็นต้องใช้ การอัพดาวอุปกรณ์เฉพาะของสุดขีดแทงท็อปมาสเตอร์จะเจอจะเจอไป อัพเกรดครับผมปึ๊บ แทงท็อปมาสเตอร์นะครับผมตอนนี้คือ skill ultimate ตอนนี้โจมตี ห้า ครั้งต่อเนื่องใส่เป้าหมายทั้งแถวด้วย หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุด และสามารถทะลวงโล่เกเรลกันชุบได้นั่นเอง เลยนะครับผม อ่ะ แล้วถ้าเกิดอัพไปแล้วมันจะเป็นยังไง หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยังไง แล้วเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสี่ สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เลยใช่ไหมเพิ่ม เพิ่ม damage เฉยๆเลยใช่ไหมใช่ เพิ่ม damage เฉยๆเลยแล้วก็ปลดห้าดาวทำห้าดาวม่วงได้นะครับผมทำห้าดาวม่วงได้อ่ะไม่รอช้าครับ แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอัพเลยครับผมเป็นเลือดไม้ตายปุ๊บมา สี่หมื่นห้าพัน เพิ่มมา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เลือดระเบิดจู่โจมไปตรงนี้ มาแล้วครับเข็มขัดแทงท็อปมาสเตอร์ของเราเมื่อกี้ได้เศษม่วงมาเราสามารถขึ้นได้ไหมอือหือยังขึ้นไม่ได้นะประสานเศษด้วยนะตอนนี้ ยังไม่สามารถขึ้นสีดาวม่วงได้นะตอนนี้โอเคเราขึ้นมาขนาดนี้ ตอนนี้พลังทีมของผมก็กลับมาที่แปดสิบล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะมา ไหนๆก็ไหนๆละครั้งที่แล้วผมสู้ลุงไม่ได้ครั้งที่แล้วที่ผม มีแทงท็อปแล้วผมสู้ลุงไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้ทำห้าดาวมาด้วย เฮ้ยจะบอกนะลุงจัดโอ้โหลุงจัดแล้ว เออโอดอัดคลิปชนะลุงให้ทุกคนได้รับชมเลยครับ โอ้โห ลุงบอกลุงจะไม่จัดสุดท้ายลุงก็จัดครับเพราะว่าลุงแพ้ลุงแพ้จีน่าวูดกับ เอส อาร์ King ไปนะแล้วผมเนี่ยเตรียมตัวมาเลยว่าห้าดาวกับมีอาวุธเฉพาะจะมาตบลุง ตบไม่ได้แล้วครับผม เอส อาร์ King ก็เผลอๆตบไม่ได้ด้วยเนี่ยไปลองกันหน่อยดีกว่า ไปลองนะไปลองไปลองถ้าถ้าแพ้ ถ้าแพ้เดี๋ยวไป เอาไงดีวะถ้าแพ้ไปดวลฮีโร่ดีกว่า <laughs> อ่ะลองดูว่าชนะไหมถ้าชนะนี่ก็คืออาวุธมีผลแน่นอน <laughs> อาวุธมีผลแน่นอนแต่ผมคิดว่าเฮ้ย ชนะ เอส อาร์ King ว่ะ เอาว่ะมาว่ะตอนแรก เอส อาร์ King เขายังไม่จัดแทงท็อปผมชนะแต่ตอนนี้เขามีแทงท็อปผมก็ชนะมาดิครับแฟลชประกายแสงเปิดไปก่อนนะจุดจุดนี้ครับโอ้โหมาครับระเบิดแฟลชแล้วนี่ฮะเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปสองทีแล้วมาแล้วครับตรงนี้ครับได้ลูกไฟมาแล้วก็ วี หก ดิ่งเวหาป้าไปใส่ราชาใต้ดินแล้วนีกาซานายอัดกระเทือนบัคเคิลนี่ครับกระเบื้องแตกกันไปคืนซูเปอร์เทเลกันนี่เขายัดหน้าไปอีกทีนึงแล้วนี่เกเลียวเกโร ultimate skill ใส่ ฝั่ง เอส อาร์ King แล้วนี่ครับแฟลชประกายแสงติดติดใบนั่นเองดวงผมดีด้วยแหละแล้วยัดหน้ามาตรงนี้ฮะแล้วก็ฟินิกซ์แมนวีหกดิ่งเวหาใส่แฟลชเอ้ยใส่ไฟประกายแสงผมเช่นกันแล้วนี่กาซานายมาตรงนี้ใส่แทงท็อปมาสเตอร์ครับแทงท็อปมาสเตอร์บอกโอ้โหยังยืนรับแรงกระแทกได้ดีอยู่ฮะคืนซูเปอร์เทเลเข้าโซนคืนกลับมาแล้วแฟลชประกายแสงตีธรรมดาเพราะว่าติดใบอยู่นั่นเองแล้วมีการไล่ ulti ครับมาแล้วครับตรงนี้ฮะโอ้โหราชาใต้ดิน ultimate skill มาแล้วก็นี่กาซานายใส่แทงท็อปมาสเตอร์ผมอีกแล้วฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆตรงนี้ครับแล้วตรงนี้ยังไงฮะเซตหย่อหนึ่งทีเซตหย่อสองทีแล้วเชิงเทียนผมไล่ตีกันไปแล้วก็เชิงเทียนผมไล่ตีฮะเอาละครับตรงนี้ ฟินิกแมนคาบแฟลชประกายแสงผมผมก็คาบราชาใต้ดินไปเช่นกันแล้วเกียโรเกโร ultimate skill ไปตรงนี้ปื้บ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 ไปสิบเจ็ดล้าน damage เลยนะโคตรแรงรุนแรงจัดๆแล้วมีฮะแทงต่อมาสเตอร์มาแล้วตุ๊บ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 โอ้โห โยนหินโยนตึกไปเลยครับตรงนี้โอ้โหแล้วมีกาซานายมาอีกทีนึงฮะโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับตรงนี้เซตยอหนึ่งทีเซตยอสองทีลบโลมาตากันไปครับเอาละครับตรงนี้ครับมีเผาไหม้มีกัดก่อนพิเศษนะจากฝั่ง เอส อาร์ King มาใส่ผมแต่ผมก็ไม่ไม่ยอมเลยครับตรงนี้อัดกระเทินบัคเคิลไปอีกทีนึงฮะแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีครับเซตหย่อไปสองทีครับรุนแรงจัดๆจริงๆครับเหมือนผมจะสูสีมากเลยนะเออผมเปิดก่อนไงผมเปิดก่อนไงตรงนี้ไงแล้วเกลิวกันชุบเขาตีธรรมดาครับเพราะว่าติดใบอยู่ครับแล้วตรงนี้ครับ แล้วนี่ฮะเซตหย่อหนึ่งทีครับโอ้โหมีระเบิดนะครับตรงนี้ แล้วก็เชิงเทียนไล่ตีฮะ มาครับแทงต่อมาสเตอร์ผมเอาอีกทีนึงครับโป๊ไป แรงจัดๆครับตรงนี้ครับเซตหย่อไปหนึ่งทีเกลิวกันชุบไปหวานเลยเซตหย่อไปอีกทีนึงฮะฟินิกแมนลงไปนอนกองกับพื้นแล้วเซตหย่ออีกหนึ่งทีเซตหย่ออีกสองทีโอ้โหมาแล้วครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์เทเลติคอลจัดหน้าไปอีกทีนึงครับแล้วก็นี่ครับไล่ ulti อีกแล้วครับแทงท็อปมาสเตอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตูมโอ้โหแฟลชประกายแสงไปหวันตั้งแต่ turn แรกแล้วอัดกระเทินบัคเคิลอีกทีนึงฮะโอ้โหเกลิวกันชุบไปหวันนะตรงนี้แล้วก็เซตยอหนึ่งทีครับโอ้โหลดโลมาตากันไปครับนี่ฮะความรุนแรงของแทงท็อปมาสเตอร์เควียงหินนะโอ้โหมาแล้วครับแล้วนี่ครับฟาดมาตรงนี้นี่ไม่มีอาวุธเฉพาะครับแล้วมีการไล่ ulti อัดกระเทินบัคเคิลอีกแล้วก็นี่กาซานายมาตรงนี้ฮะเอาละครับติดโลมาตาแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปสองทีลบโลมาตัดกันไปครับนี่เพิ่ง turn แรกนะโคตรเดือดแล้วเชิงเทียนไล่ตีเชิงเทียนระเบิดครับเชิงเทียนระเบิดอย่างนี้ครับเชิงเทียนระเบิดอย่างนี้ครับไปครับเกลิวกันชุบครับตื้อตื้อตื้อไม่ใช่เกลิวกันชุบเกียโรเกียโรจะบอกเกลิวกันชุบเพิ่งเกิดขึ้นมาแล้วแฟลชประกายแสงกลับมาในสนามครับตรงนี้แล้วเชิงเทียนไล่ตีครับแล้วเชิงเทียนไล่ตีทีนึงก็ติดหลบหลีกกันไปแล้วเชิงเทียนไล่ตีเกลิวกันชุบไปหวันแล้วขึ้นซูเปอร์เทลิคอยัดหน้าไปตรงนี้ฮะโอ้โหแล้วนี่ฮะติดใบครับสำหรับราชาทะเลลึกครับนี่ฮะไล่ตีธรรมดามาแล้วเซตหยอมาสองทีแล้วเชิงเทียนไล่ตีไปหนึ่งทีเชิงเทียนไล่ตีไปสองทีเชิงเทียนระเบิดเชิงเทียนระเบิดสนามแรงบิดแล้วยังไงต่อฮะตรงนี้ฟินิกแมนวิหกดิ่งไปหาใส่แฟลชประกายแสงอีกทีหนึ่งแฟลชประกายแสงไปหวันแล้วเซตหยอไปหนึ่งทีราชาทะเลลึกไปหวันเซตหยอไปอีกทีหนึ่งเอาละครับตรงนี้เชิงเทียนไล่ตีครับ ระเบิดไปเกลูกันชุบไปหวันเหลือแค่แทงท็อปมาสเตอร์แล้วราชาทะเลลึกเกิดขึ้นมาใหม่แล้วฟินิกแมนวิหกดิ่งเวหาคืนกลับมาครับโอ้โหมันจะรุนแรง combo แล้วหนีกาซานายจากการไล่ ulti ราชาทะเลลึกเอสอาร์คิงมาอีกแล้วแล้วตรงนี้ยังรับแรงให้อยู่เซตยอหนึ่งที่เซตยอสองที่ แล้วฟินิกแมนผมลงไปนอนแล้วเกลิวกันชุบคืนซูเปอร์เทเลนิคอลพร้อมกับอัดกระเทินบัคเคิลอีกแล้วฮะโอ้โหแทงท็อปผมยังแข็งแกร่งอยู่แล้วเข้าสู่ turn ที่สองครับแฟลชประกายแสงผมครับเปิดไปก่อนเลยครับตรงนี้โจมตีคลื่นแสงไประเบิดแฟลชเพลี้ยแล้วก็มาแล้วครับ ไล่ ulti จากแทงท็อปมาสเตอร์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตุ้มยกยกตึกยกหินมาถล่มดวงดาวล่างจักรวาลตรงนี้ แล้วก็นี่ฮะนีกาซานายมาอีกทีนึงฮะแล้วเซตหย่อหนึ่งทีครับเซตหย่อสองทีใส่ฟินิกแมนฟินิกแมนลงไปดอนอีกแล้วครับตรงนี้ครับคืนซูเปอร์เทเลเนโคจากระบบใหม่ฮะตรงนี้เป็นการไล่ ulti ครับแล้วนี่ฮะเกียโรเกียโรครับ ultimate skill ครับปืบไปเหลือแค่สาม target เพราะฉะนั้นใบทั้งสาม target แน่นอนเราไล่ ulti จากแทงท็อปมาสเตอร์มาอีกแล้วปู้ไปตรงนี้โอ้โหแล้วนี่ฮะมาแล้วครับปืบปืบปืบนีกาซานายมาอีกทีนึงฮะลดโลมาตากกันไปแล้วก็นี่ฮะเซตหย่อลบโลครับเซตหย่ออีกทีนึงครับโอ้โหแล้วพีติดกัดก่อนระเบิดไปตรงนี้ครับนี่กาซานายไปอีกทีนึงครับโอ้โหไม่ต้องเล่นครับตรงนี้เซตหย่อไปหนึ่งทีเซตหย่อไปถึงทีเหลือแค่แทงท็อปมาสเตอร์ตัวเดียวยืนโดดๆอยู่ในสนามพร้อมกับ ฟินิกแมนแล้วก็ตรงนี้ปาไปตรงนี้ปุ๊บยังไม่จบครับยังไม่จบฟินิกแมนยังนอนอยู่มาครับเชิงโอ้โหไม่ได้เชิงเทียนไล่ตีเซตหย่อไปสองทีแล้วก็ขึ้นซูเปอร์เอาละครับอือหือสนามแรงบิดไปอีกแล้วคืนซูเปอร์ยัดหน้าไปอีกเอาละครับก็กระสอบทรายจัดๆตรงนี้คืนซูเปอร์ยัดหน้าไปอีกเอานี่ฮะเซตหย่อไปหนึ่งทีลดโลมาตะเซตหย่อไปสองทีโอ้โหแล้วติดพิษติดกันก่อนสนามแรงบิดมาเอาละครับตรงนี้แทงท็อปมาสเตอร์ติดใบไงติดใบเลยตีธรรมดามาแล้วเซตหย่อไปหนึ่งทีติดลบหลีกเซตหย่อไปสองทีแทงท็อปมาสเตอร์ผมยังแข็งแกร่งอยู่แล้วตรงนี้ครับฟินิกแมนลุกขึ้นมาตีธรรมดาครับติดลบหลีกแต่เซตหย่อครับแล้วก็เซตหย่อลบโลมาตาอีกโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆแล้วฟินิกแมนวีหกดิ่งไปหาปาดไปตรงนี้แล้วก็ฟินิกแมนลุกขึ้นมาครับฟินิกแมนวีหกดิ่งไปหาใส่ฟินิกแมนผมโอเคครับอย่างโอ้แล้วเขามี เขามีอาวุธเฉพาะของฟินิกแมนด้วยนะแต่ผมไม่มีไงผมไม่มีคืนซูเปอร์เทเลนเขายัดหน้าไปตรงนี้แล้วฟินิกแมนวีหกดิ่งเวหาคืนกลับมาป้าปะตรงนี้โอเคยังรับแรงให้ได้อยู่เอาละครับเข้าสู่ turn ที่สามครับแฟลชประกายแสงโจมตีคลื่นแสงเดี๋ยวผมจะเหมือนเดิมเลยผมจะไปตีลุงด้วย <laughs> ดูดิว่าจะชนะหรือเปล่าเอาแล้วแทงท็อปมาสเตอร์ครับโอ้โหลงทุนจัดๆขนาดนี้ระเบิดไปตรงนี้แล้วก็เซตยอหรือเปล่าโอ้นี่กาซานายมาก่อนปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ เอส อาร์ King ไม่รอดจากเนื้อมือของผมมันแล้วขึ้นอันดับสี่ลานประลองเป็นที่เรียบร้อย ไหนลองไปตีตีจีน่าวูดดิอุ้ยแต่จีน่าวูดไม่น่าไหวถ้าจีน่าวูดไม่ไหวลุงก็ไม่ไหวเพราะว่าลุงจัดแทงท็อปมาสเตอร์มาเป็นที่เรียบร้อยนะลองจีน่าวูดกันหน่อยร้อยล้านเป็นไงร้อยล้านปึ๊บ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 แต่ร้อยล้านผมว่าไม่น่าไหวนะ อ่าไม่ไหวจริงๆด้วยนะครับผมโอ้โห เพราะว่าเขาทีมเดียวกันเลยเขาทีมเดียวกันเลยแค่บอกว่าเออสลับตำแหน่งหรือว่าพลังเขาเยอะกว่าผมนิดหน่อยนะฮะผมก็ ยังยังสู้ยังสู้ไม่ได้นะ โหร้อยล้านใครจะเอาไปสู้ เขาค่อนข้าง stat stat ค่อนข้างโหดเลยนะฮะไหนลองลุงสิลองลุงสิ ลุงไหวไหมโอ้แต่ลุงสามารถตีคืนจีน่าวูดได้โดยการที่มีแค่แทงท็อปสี่ดาวนะเออยังไม่ใช่ห้าดาวด้วยนะ โอ้เรียบร้อยครับไม่สามารถเอาชนะลุงได้นะตรงนี้โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ออกมาก่อนโอเค มา เดี๋ยวไปสรุปผลกันนะครับผมว่าควรจัดไหมนะครับ แต่จริงๆถ้าใครไม่มีแทงท็อปมาสเตอร์อยู่แล้วก็ก็ก็วางแผนมาถูกแล้วฮะ เอออ๋อลุงดุงทำห้าดาวแล้วนี่หว่า แปลว่าห้าดาวกันหมดแล้วมั้งเนี่ยแทงท็อปมาสเตอร์ เออ ตรงนี้ อ๋อ เอส อาร์ King ยังไม่ห้าดาวนะครับผม โอเค สุดท้ายนะครับก็
使いだ。
ต้องจัดนะครับสำหรับใครที่จัดแทงท็อปมาสเตอร์มาแล้วทำห้าดาวแล้วก็อาวุธเฉพาะด้วยแล้วก็ทำห้าดาวม่วงในอนาคตนะครับ
俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
ส่วนใครไม่จัดแทงท็อปมาสเตอร์รอตัวต่อไปก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ ถูกแล้วครับทำถูกแล้วครับ เพราะว่า meta อนาคตก็อีกยาวไกลครับแทงท็อปมาสเตอร์ก็เดี๋ยวก็ตก meta ครับตอนเมลซากาดมานะครับผมแล้วก็เกียโรเดี๋ยวนะไม่ใช่ตอนเมลซากาดมาดิตอนเมลซากาดมาทำให้ราชาใต้ดินกับอ่าเกียโรเกียโรตก meta นะครับผมก็เล่นกันต่อไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับอืมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> ตื่นตีสี่ภาคอะไรเนี่ยงงจริงๆเลยเออ